การขับรถในอเมริกานะคะ ง่ายๆเลยทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่ขับรถยนต์เป็นอยู่แล้วอยู่แล้วนะคะ ที่เมืองไทยเนี่ย ก็ถ้ามาขับที่นี่ก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะคะ เพียงแค่ว่ามันสลับด้านกันแค่นั้นเอง แต่ทีนี้พอมาอยู่ที่นี่มันก็จะสลับฝั่งกันหมดเลย ก็คือพวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้ายแล้วเราขับรถเลนขวานั่นเองนะคะ ไม่ชินนะคะ ขนาดนั่งนั่งข้างคนขับนะ คือเราไม่ได้ขับเองใช่ปะแต่เรานั่งข้างคนขับ เรารู้สึกเฮ้ยจะชนหรือเปล่าชนหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่ามัน ด้วยความมันสลับข้างกันอะทุกคนมันก็เลยรู้สึกเสียวๆเวลาเรานั่งด้านข้างอะไรเงี้ย แต่พอเรามาขับเองปุ๊บใช่ไหมคะ มันก็จะรู้สึกว่าเออเรา control ได้ไงว่าเออเรา กะเลี้ยวเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกิดว่าเราจะใช้รถใช้ถนนที่นี่นะคะ เราจะขับรถได้เนี่ยคืออันดับแรกเลยใบขับขี่นะคะ ต้องไปสอบใบขับขี่ก่อนถึงจะสามารถขับรถได้ก็เหมือนกันกับเมืองไทยนั่นแหละค่ะนะคะ หลักๆเลยก็คือว่า กรณีที่ขับรถไม่เป็นใช่ไหมคะ เราต้องไปเอาใบ learner ก่อนมาเรียนนะคะ มาเรียนยังไงใช่ไหมก็คือให้คนที่เรารู้จักนี่แหละสอนเราก็ได้นะคะ แล้วก็เก็บชั่วโมง พอเก็บชั่วโมงได้ครบแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปสอบนะคะที่ ดี ดี เอส ดี ดี เอส มันก็เหมือนเอ่อขนส่งนั่นแหละค่ะ ที่เราไปสอบคอมก่อนนะคะ ไปสอบในคอมเป็นความรู้เบื้องต้นนะคะ ในการใช้รถใช้ถนนของที่นี่กฎจราจรเขา ซึ่งก็ อาจจะเหมือนเหมือนกันแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยนะคะ ตามพื้นที่ด้วยแล้วก็แต่ละรัฐนะคะ แต่หลักๆแล้วก็คือกฎจราจรทั่วๆไปนะคะ ที่เราต้องสอบให้ผ่านคือติ๊กติ๊กติ๊กในคอมให้ผ่านให้ได้ตามข้อกำหนดส่วนมากก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็จะถามแบบเออมีป้ายสัญลักษณ์แบบนู้นแบบนี้นะคะ เอ่อตามกฎจราจรแล้วก็ลักษณะของการขับการให้ทางการแซงการเอ่อเจอสามแยกสี่แยกทำไงอะไรเงี้ยก็คือเขาจะยกเป็นเคสตัวอย่างประมาณนั้นนะคะ ในการสอบเนาะ พอถ้าเกิดว่าเราสอบในคอมผ่านเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็ค่อยนัดสอบ อาขับรถนั่นเองนะคะ เพราะว่าต้องสอบขับด้วยนะคะ เหมือนกันกับเมืองไทยเลย แต่แต่ก่อนนะคะ ตอนที่ยังไม่มีโควิดนะ ก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยจะนั่งด้านข้างไปกับเราเลย แล้วให้เราเป็นคนขับนะคะ แล้วก็ขับขึ้นถนนจริงนะคะ ขับขึ้นถนนจริง แต่เขาจะมีเส้นทางให้เราขับไปว่ามีเส้นทางไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเส้นทางที่เขากำหนดมา มันก็จะมีให้แบบเอ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เออลักษณะตรงไปเจอป้าย stop ทำยังไงอะไรเงี้ย ง่ายๆเบื้องต้นนะคะ นั่นคือตอนที่ขับ ขึ้นถนนจริงนะคะ แล้วก็จะมีคล้ายกับที่เมืองไทยก็คือว่าเอ่อให้เรานะคะลองขับตรงไปลองจอดเทียบด้านข้างนะคะ ลองถอยเข้าจอดแบบด้านข้าง เอ้ยถอยเข้าจอดแบบเหมือนจอดเข้าซอง แล้วก็ถอยจอดแบบเทียบฟุตบาทอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คล้ายๆกันนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะเป็นคนบอกเรานะคะ ปกติแล้วก่อนโควิด คือเจ้าหน้าที่จะนั่งข้างนะคะ แต่ว่าตอนที่โอสอบเนี่ยนะ เจ้าหน้าที่ไม่ได้นั่งไปด้วยนะคะ แต่เขาจะติดกล้องในรถของเรานะคะ หลังจากติดกล้องเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะโทรหามือถือของเรานะคะ โทรหาในมือถือแล้วให้เราเปิด speaker phone นะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าให้เราขับไปทางไหนบ้าง เราไปคนเดียวนะคะ เขาจะดูพฤติกรรมพฤติกรรมการขับการ เปิดไฟเปิดอะไรของเราเนี่ยจากกล้องที่เขาติดในรถของเรานะคะ ติดกับกระจกด้านหน้าเลย เขาจะได้ยินเสียงทุกอย่างจากกล้องนั้นนะคะ เห็นภาพเห็นพฤติกรรมของของเรา สมมติถ้าไม่ผ่านเราก็ต้องมาสอบใหม่นะคะ นัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าผ่านแล้วใช่ไหมคะ เราก็โอเคเตรียมนะคะ ถ่ายรูปเลยเขาก็จะให้เราถ่ายรูป ค่าธรรมเนียมในการในการสอบคอมครั้งละ สิบ เหรียญนะคะ แต่ว่าค่าธรรมเนียมในการออกใบหลังจากที่เราผ่านแล้วนะ ค่าธรรมเนียมในการออกใบใบขับขี่ให้เราโอจำไม่ได้ว่าน่าจะ ยี่สิบ เหรียญนะคะ ประมาณนั้นสำหรับรัฐจอร์เจียที่โออยู่นะคะ รัฐอื่นโอไม่แน่ใจว่าค่าธรรมเนียมอาจจะเหมือนหรือว่าแตกต่างกันแต่อยู่ที่ ราวๆนี้นะคะ ไม่ได้แพงเลย ของโอจะได้ ใบอนุญาตมาประมาณ สอง ปีนะคะ โอไม่รู้ว่าตอนต่อเนี่ยจะได้อีกกี่ปีนะคะ อาจจะทีละสองหรือเปลี่ยนเป็นห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะคะ จริงๆโอเป็นคนที่ขับรถเป็นอยู่แล้วนะคะ ที่เมืองไทยก็เป็นคนชอบขับรถนะ พอมาอยู่ที่นี่ช่วงแรกๆที่ขับรถไม่ได้นะทุกคนคือมันรู้สึกว่าเฮ้ยลำบากว่าไปไหนมาไหนไม่ได้ด้วยความแบบต้องนั่งรถ Lyft รถ Uber อะไรนะคะมันก็เปลืองอะเปลืองเงินมากนะคะ นั่งไปทำงานที ยี่สิบห้า เหรียญอย่างเงี้ยซึ่งเวลาโอไปทำงานนะที่โอใช้รถอย่างนี้นะคะโอเติมน้ำมันแค่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่โอไปทำงานนะคะไปกลับอะนะ ทำงานห้าวันเต็มอ่ะนับเป็นวันถ้านับเลยก็คือนับหกวันต่ออาทิตย์นะคะที่ใช้รถในการไปทำงานบางทีวันอาทิตย์ที่โอหยุดเนี่ยก็ยังใช้รถขับไปเที่ยวนู่นนี่นั่นไกลๆอะไรเงี้ยจริงๆโอก็เติมน้ำมันอยู่ที่ประมาณอาทิตย์ละนะคะอาทิตย์ละประมาณสามสิบเหรียญไม่เกินสามสิบห้าเหรียญแค่นั้นเองนะคะทุกคนต่ออาทิตย์นะสรุปแล้วนะเดือนหนึ่งเนี่ยโอใช้น้ำมันประมาณนะคะ ถ้าเกิดสาม สี่ สิบสองประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะตีไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ ต่อเดือนนะคะ เสียค่าน้ำมันประมาณเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะคะณปัจจุบันเนี่ยน้ำมันแกลลอนละประมาณเฉลี่ยละสามเหรียญละกันสามเหรียญนิดๆนะคะ เออช่วงนี้เลยอืมน้ำมันอาจจะลงมานิดนึงจากช่วงที่แบบดีดตัวแพงอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้มันอยู่ประมาณสามเหรียญต้นๆต่อต่อแกลลอนนะคะแกลลอนหนึ่งคือถ้านับเป็นลิตรก็ประมาณสามลิตรครึ่งประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ใช้ประมาณเดือนละ เฉลี่ยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนี่คือเต็มที่ไม่เกินนี้แน่นอนถ้าเกิดโอไปทำงานแล้วก็วันอาทิตย์ไปเที่ยวได้บ้างเนี้ยค่ะ ก็ถือว่า ไม่แพงนะคะถือว่าไม่แพงสำหรับ เอ่อ เทียบกับค่าแรงที่โอได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมัยก่อนที่โอใช้รถ Lyft ใช่ไหมคะรถ Lyft หรือว่ารถ Uber ในการมาทำงานนะโอเฉลี่ยเลยประมาณวันละยี่สิบห้าเหรียญ เฉพาะขามาอย่างเดียวนะ ไม่ได้ไปกลับนะคะ ขามาอย่างเดียว คือวันละ ยี่สิบห้า เพราะว่าแต่ก่อนขากลับก็คือแฟนมารับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อสัปดาห์อะถ้าเกิดเดือนหนึ่งก็หกร้อยอืม จ่ายค่าลิฟต์เดือนละประมาณ ห้าร้อย หกร้อย แพงมากนะคะทุกคน ถ้าเทียบกับค่าน้ำมันที่โอเติมปัจจุบันที่ใช้รถเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันแตกต่างกันมากเห็นไหมทุกคน เหตุผลว่าทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องขับรถได้นะคะ แล้วก็การซื้อรถที่นี่มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากถ้าเครดิตเราดีนะคะ สามารถซื้อรถได้ง่ายๆ แล้วราคามันก็ไม่ได้แบบแพงโอเวอร์ ไม่สามารถแบบจับต้องได้อะไรเงี้ย รถมันก็มีหลากหลายมาก ที่นี่นะคะ โอจะสังเกตเห็นเลยว่า เอ้ย รถที่ขับโดยทั่วๆไปนะ จะเห็น Mercedes-Benz นะคะ เห็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ เห็น เห็น Porsche เห็นรถที่เป็นแบบ รถราคาแพงๆ ถ้าเกิดบ้านเราขับคือเราก็จะมองเลยว่า คือรวยมากอะ่ะ เออ ที่เนี่ย แต่ถามว่าที่นี่นะคะ เห็นคนขับเยอะมาก ถ้าเกิดใครอยากผ่อนอย่างเงี้ย ต่อเดือนมันก็ไม่ได้ผ่อนแพงนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นรถทั่วๆไป รถตลาดทั่วไป มันก็จะมีหลายหลากหลายยี่ห้อเนาะ มี Honda มี Hyundai มีเอ่อ Kia นะคะ มี Toyota มีหลากหลายยี่ห้ออะค่ะ มี Dodge มีอะไรอย่างเงี้ย คือ ผ่อนต่อเดือนคือไม่แพงเลยทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะคะ แล้วมันก็มีความจำเป็นมากนะคะสำหรับการใช้รถ เพราะว่าอากาศที่นี่มันเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนอย่างเงี้ย โดยเฉพาะหน้าหนาวคือหนาวก็คือหนาวมากนะคะ ไม่สามารถขี่มอเตอร์ไซค์ได้จริงๆทุกคนเวลาหน้าหนาว เพราะฉะนั้นนะคะ การมีรถยนต์และการขับรถที่นี่ก็ มีความจำเป็นนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะ ใครมาอยู่เมืองนอกนะคะ ต้องคิดเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เรื่องของการเดินทางสัญจรเวลาเราจะไปไหนนู่นนี่นั่น รวมถึงการมาทำงานนั่นเองนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆโอจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีก วันนี้ขออนุญาตไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ